สวัสดีค่ะ ตามใจแม่ครัวค่ะ วันนี้เรามาทำขนมนางเล็ด หรือขนมข้าวแต๋น ทำยังไงให้กรุบกรอบ หอมหวาน มันทุกเม็ดเลยค่ะ เราไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยนะคะ เรามาซาวข้าวเหนียวเพื่อที่จะไปนึ่งกันก่อนนะคะ วันนี้ใช้อยู่ ห้าร้อย กรัมค่ะ ล้างข้าวเหนียวจนเป็นน้ำใสเลยค่ะ แช่น้ำไว้ประมาณ ห้า ชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างสักสองน้ำ พอข้าวสะเด็ดน้ำดีแล้วเราก็ไปนึ่งกันนะคะ กระจายข้าวเหนียวให้ทั่วนะคะ จะได้สุกทั่วถึงกันค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ลดเป็นไฟกลาง เราจะนึ่งประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ จนฝักข้าวเหนียวเราจะสุกค่ะ หลังจากสุกแล้วนะคะ เราก็ใช้ข้าวเหนียวร้อนๆเลยค่ะ เราจะใช้น้ำเป็นตัวช่วยนะคะ เพื่อกันข้าวเหนียวเขาติดช้อนค่ะ พิมพ์ที่เราใช้คือฝาขวดขนมนะคะ ตักข้าวเหนียวใส่ให้เต็มฝาเลยนะคะ แล้วก็เกลี่ยเขาให้ทั่วเลยค่ะ ข้าวเหนียวเต็มฝาแล้วก็คว่ำลงบนถาดที่เราจะไปตากนะคะ เคาะตรงกลางนิดนึง ข้าวเหนียวเขาจะหลุดออกมาง่ายเลยค่ะ ลองมาใช้แม่พิมพ์กันบ้างนะคะ วางแม่พิมพ์ลงบนถาดเลยค่ะ แล้วก็ตักข้าวเหนียวใส่ในแม่พิมพ์นะคะ ใส่แล้วก็เกลี่ยไปให้ทั่วแม่พิมพ์เลยนะคะ เราจะใช้กระดาษไขปูบนถาดนะคะ เพราะเวลาข้าวเขาแห้งเขาจะได้ไม่ติดถาดค่ะ จะได้หลุดออกมาง่าย ทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ เกลี่ยข้าวให้ทั่ว ถ้าข้าวติดช้อนก็ชุบน้ำได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตากแดดกันนะคะ ถ้าแดดจัดๆก็ประมาณวันเดียวก็แห้งแล้วค่ะ หลังจากตากแดดนะคะ ต้องให้แห้งสนิทเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เสียงเป็นแบบนี้เลยค่ะ เราก็เตรียมตั้งน้ำมันไว้รอเลยนะคะ ถ้าข้าวแห้งสนิทก็จะเวลาทอดเขาก็จะพองดีเลยนะคะ มาเช็คน้ำมันค่ะว่าใช้ได้หรือยัง ลองใส่ไปหนึ่งชิ้นนะคะ กดเขานิดหน่อยค่ะ นี่ค่ะก็จะพองดีเลย เราจะใช้ไฟแรงแล้วก็เบาเป็นไฟกลางค่ะ ไฟร้อนได้ที่แล้วเราก็มาทอดกันเลยนะคะ ใส่ลงไปในน้ำมันเลยค่ะ พอเขาพองขึ้นมาเราก็กด เนี่ยค่ะ กดลงไปเลยค่ะ ค่อยๆกดนะคะ จะทำให้เขาข้าวเขาพองทุกเม็ดเลยค่ะ จะเห็นความฟูความพองของข้าวทุกเม็ดเลยนะคะ เป็นเพราะว่าข้าวเราแห้งสนิทค่ะ และน้ำมันเราก็ร้อนจัดได้ที่นะคะ จะทำให้เขาพองทุกเม็ดเลยค่ะ ไม่ต้องเอาไว้นานนะคะ เดี๋ยวจะไหม้ค่ะ เอาขึ้นได้เลยค่ะ ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ พอจะเห็นข้าวพองขึ้นมานะคะ ลอยขึ้นมาแล้วก็กดลงไปค่ะ กดกดนะคะ แล้วก็สะบัดให้สะเด็ดน้ำมันด้วยนะคะ ทอดเสร็จเรียบร้อยค่ะ เรามาดูความพองกันนะคะ เนี่ยค่ะ ข้าวจะพองทุกเม็ดเลยค่ะ มาดูความกรอบของข้าวกันบ้างนะคะ เรามาทำส่วนของน้ำตาลที่จะไว้โรยหน้านะคะ ใส่น้ำนิดหน่อยค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าว สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เราจะเพิ่มสีสันโดยใส่น้ำตาลไม่ฟอกสีนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่เกลือปลายช้อนชาค่ะ เคี่ยวจนให้เขาเดือดนะคะ ไฟเราใช้ไฟอ่อนสุดเลยนะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมไปหยอดขนมกันนะคะ น้ำตาลเราใช้ตอนร้อนๆนะคะ ถ้าเขาแห้งก็ไปเคี่ยวต่อได้เลยค่ะ ใครจะหยอดแบบวนแบบนี้ก็ได้นะคะ ใครไม่ถนัดจะใช้ช้อนตักก็ได้เลยค่ะ หรือจะหยอดแบบนี้ก็ได้นะคะ ลองทำดูนะคะ อร่อยไม่ยากเลยค่ะ เป็นของโบราณแท้ๆ ข้าวไม่ต้องผสมอะไรก็อร่อยนะคะ เพียงแค่มีน้ำตาลโรยหน้าแค่นั้นเอง ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ